ถ้ามาพระตะบองอย่าลืมมาขอพรที่วัดนี้นะครับ พี่ขุนพลพาลงพื้นที่จริงอีกแล้วนะครับ วันนี้พาไปกราบ พระนะฮะพาไปไหว้พระนะฮะที่ วัด ช้างเผือกในจังหวัด พระตะบองประเทศกัมพูชานะครับ วัดนี้มีความสำคัญมากๆสำหรับคนไทยนะครับ วัดนี้สร้างโดยเจ้าพญาอภัยภูเบศรเป็นผู้สร้างนะครับ ตอนท่านครองเมืองพระตะบองอยู่นะครับ แล้วก็ สร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งนานมากนะครับ ในวัดเนี้ยพอดีวันนั้นพี่ขุนพลไปเนี่ยโบสถ์ก็ปิดนะฮะ เราก็ดูรอบๆข้างนะฮะ ที่พี่ขุนพลเห็นนะฮะ รูปปั้นก็เรียกปูนปั้นสมัยโบราณจะเป็นเรื่องราวของรามเกียรติ์ซะส่วนใหญ่ นะฮะ แล้วจิตรกรรมฝาผนังจะเป็นแบบดั้งเดิมนะฮะ ดูเก่าแต่ว่าการอนุรักษ์ก็ยังยังต้องอนุรักษ์มากกว่านี้นะฮะ แต่ก็สวยนะฮะ เป็นศิลปะที่สวย ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับรามเกียรติ์นะครับผม คนไทยที่มาทำธุรกิจที่พระตะบองนะฮะ ส่วนใหญ่จะมาขอพรที่นี่นะครับ พรแม้ทั้งแม้แต่คนกัมพูชาก็มาขอพรที่วัดนี้นะครับ วัดนี้นะฮะ เป็นวัดที่ขอพรในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าขายนะครับ ซึ่งเป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งในประเทศกัมพูชานะครับ ไปถามได้เลยฮะ ถ้ามาพระตะบองลองถามวัดช้างเผือกอยู่ไหน เขาจะรู้ทั้งหมดนะครับ วัดนี้เหมือนเป็นวัดพี่น้องกับวัดแก้วพิจิตรในปราจีนบุรีนะครับ ท่านสร้างเป็นวัดคู่แฝดกันนะครับ ก็ลองมาเยี่ยมชมกันนะครับ แล้วก็พี่ขุนพลก็จะมี ข้อมูลดีๆในการทำธุรกิจและการท่องเที่ยวมาให้ชมอีกต่อไปนะครับ